สวัสดีค่ะ วันนี้ nanniมีอะไรนะคะ ก็มากับสายการบิน Asiana Airlines นะคะ เป็นเครื่อง A380 บินจากกรุงเทพไปโซลนะคะ แล้วต่อเครื่องด้วย A321 จากโซลไปฟุกุโอกะญี่ปุ่นนะคะ ขากลับจากโอซาก้านะคะ ก็เป็นเครื่อง B777-200 กลับมาที่โซล โดยขาไปนะคะกิฟจะเป็นเที่ยวบินกลางคืนนะคะ ด้วยเครื่อง A380 ก็จะใช้เลาส์ของทางการบินไทยนะคะ ภายในเลาส์อันใหญ่ของการบินไทยก็จะมีห้องสำหรับอาบน้ำได้นะคะ ซึ่งกิฟชอบจุดนี้มากนะคะว่าถ้าเราเดินทางต่อในหลายเที่ยวบินนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตัวขึ้นเวลาเดินทาง ถึงเวลาขึ้นเครื่องนะคะ โดยที่นั่งก็จะเป็นแบบ 121 นะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้มีแจกชุด amenity อะไรนะคะ หูฟังก็จะเป็นแบบทั่วไปค่ะ เนื่องจากเป็น flight ดึกนะคะ แล้วก็จะไปถึงโซลเอาตอนช่วงเช้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยเที่ยวบินนี้ก็จะเสิร์ฟตัวอาหารเช้าเป็นหลักนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราขึ้นเครื่องแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีอาหารเย็นเสิร์ฟนะคะ แต่ว่าก็จะมีอาหารว่างที่เราสามารถที่จะร้องขอได้อย่างเช่นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าพวก อาหารว่างอย่างถั่วหรือเครื่องดื่มต่างๆ มาในส่วนของ Entertainment ก็จะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ แล้วก็มีหนังแล้วก็เพลงที่อัปเดตล่าสุดไว้พอสมควรค่ะ นั่งไปนั่งมาเริ่มหิวนะคะ ลองท้องก่อนนอนนิดนึง ก่อนเครื่องลงชั่วโมงกว่าๆก็จะมีมื้อเช้ามาเสิร์ฟนะคะ โดยกิฟเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินอินชอนนะคะ แล้วก็เราไปดูบรรยากาศของตัวเลาส์ภายในสนามบินกันค่ะ ถือได้ว่าบริเวณกว้างขวางมากนะคะ มองเห็นเครื่องบินด้วย แต่ว่าอาหารเนี่ยคือไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็จะเป็นแค่แบบว่าสลัดแล้วก็ขนมปังพื้นฐานนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเครื่องดื่มเบื้องต้นนะคะ มาที่ห้องอาบน้ำนะคะ กิฟถือว่าอันนี้ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องไปแลกตัว boarding pass กับทางเคาน์เตอร์ก่อนนะคะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องไปฟุกุโอกะกันค่ะ จะเป็นเครื่องเล็กนะคะ ก็จะเป็น A321 นะคะ โดยที่นั่งก็จะเป็นแบบ 22 ค่ะ เนื่องจากเป็นเครื่องเล็กนะคะ พื้นที่ของ business ก็จะไม่ได้มากมายอะไรค่ะ แต่ว่าก็เรียกได้ว่าพอใช้ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของปุ่มปรับต่างๆ ก็จะค่อนข้างออก manual นิดนึงนะคะ แล้วก็จะไม่ได้มีแจกอะไรมากมาย แต่ก็จะมีมื้ออาหารนะคะ ให้เป็นตัวขนมปังแล้วก็เครื่องดื่ม สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยนะคะ มีประสบการณ์มาแชร์เลยค่ะ เพราะว่ากิฟลืมไปว่าพอเปลี่ยนพาสปอร์ตใหม่นะคะ KETA ของเกาหลีนะคะ ที่จะอนุญาตให้เราเข้าอะค่ะ มันจะไม่ได้ตามเรามานะคะ เราต้อง regis ใหม่ ซึ่งกิฟไม่ได้ regis นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็เลยตกค้างอยู่ที่สนามบินที่โอซาก้าถึง 3 คืนด้วยกันเพื่อรอ KETA อนุมัตินะคะ หลังจากโผล่หน้าไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินทุกวันนะคะ เจ้าหน้าที่ก็แบบทุกท่านคือน่ารักมากๆ คือลุ้นไปด้วยแล้วก็แบบว่าช่วยกันดูนะคะว่าเมื่อไหร่จะได้ KETA อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวตารางเวลานะคะ flight ประเภทเที่ยวบินนะคะ มาให้กิฟเลือกเลยว่าอยากจะบินช่วงไหนยังไงวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอดีกิฟเห็นว่า flight จากโอซาก้าเนี่ยที่จะเข้าโซลนะคะ จะมีทั้งเครื่องบินลำเล็กและลำใหญ่นะคะ แล้วก็มีเที่ยวบิน 777 อันนี้นะคะกิฟก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอเป็นเครื่อง 777 ได้ไหมเจ้าหน้าที่ก็บอกได้เลยจัดให้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อตั๋วใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งเป็นความประทับใจมากๆนะคะ จนวันสุดท้ายที่มาเช็คอินนะคะ คือทุกคนแบบว่า โอ๊ยคนนี้นี่เองที่ตกค้างนะคะ แล้วก็แบบดีใจด้วยนะได้กลับบ้านแล้วก็แบบ <laughs> เป็นประสบการณ์ที่แบบว่าประทับใจขั้นสุดค่ะ ก็กลับมาในเรื่องของตัวที่นั่งนะคะ เครื่อง 777-200 นะคะ ก็จะเป็นที่นั่งแบบ 121 นะคะ แล้วตามที่เห็นนะคะ ตัวถาดอาหารก็สามารถที่จะเลื่อนออกไปได้เพื่อให้เราลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำได้ง่ายนะคะชุด amenity จะไม่มีแจกนะคะ แต่ก็จะมีแปรงสีฟันอยู่ที่ห้องน้ำเราสามารถที่จะหยิบใช้ได้เลยนะคะ ส่วน Entertainment นะคะก็มีเพลงมีหนังพอสมควรค่ะ จากญี่ปุ่นก็เข้ามาถึงที่โซลเรียบร้อยนะคะ ก็เตรียมเปลี่ยนเครื่องเป็น A380 ลำนี้ค่ะ เพื่อกลับเข้ากรุงเทพนะคะ ที่สนามบินอินชอนเกาหลีนะคะ จะไม่มีช่อง priority lane สำหรับการเช็คอิน หรือแม้แต่เอ็กซเรย์นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเผื่อเวลาในการเดินทางนิดนึงค่ะสำหรับ flight บินกลับเข้ากรุงเทพ A380 วันนี้นะคะ เป็นเที่ยวบินตอนช่วงเย็นค่ะ ซึ่งก็จะไปถึงกรุงเทพประมาณช่วง5ทุ่มกว่านะคะ ก็จะได้รับการเสิร์ฟอาหารเป็นมื้อเย็น ส่วนที่นั่งก็จะเป็นแบบ 121 นะคะ ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดค่ะ ส่วนเมนูก็จะมีทั้ง list ของเมนูไวน์นะคะ แล้วก็ตัวมื้ออาหาร มาดูที่ตัว Entertainment นะคะรีโมทก็จะเป็นระบบสัมผัส ปุ่มฟังก์ชันในการปรับเบาะก็มีทั้งแบบว่ากดครั้งเดียวหรือว่าจะกดแบบละเอียดก็ได้นะคะสำหรับอาหารมื้อเย็นก็เรียกได้ว่าจัดเต็มค่ะ มีทั้ง main course แล้วก็ชีสนะคะ ขนมหวาน ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชม nanniมีอะไรนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย